สวัสดีครับบิ๊กนะครับจาก Vic Advise ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ตัวค่ารักษาพยาบาลของประเทศไทยนะครับ ว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของค่ารักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็เบี้ยประกันของประเทศไทยเนี่ย มีสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็แนวโน้มในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะสามารถคงอัตราค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ค่าเบี้ยประกันเนี่ยให้เป็นไปตามในตารางของตัว บริษัทประกันชีวิตได้ไหมนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่ทางบริษัทประกัน เขาเก็บข้อมูลมานะครับ รวมถึงจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยที่เขาเก็บข้อมูลว่า ค่ารักษาพยาบาลมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยเราจะมาวางแผนกันยังไงนะครับ เบี้ยประกันสุขภาพมันจะมีการปรับเปลี่ยนไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปนี้ครับ สำหรับแนวโน้มในส่วนของตัวค่ารักษาพยาบาลนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเอามาให้ดูก่อนนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะมองภาพไม่ชัดนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า อัตราค่ารักษาพยาบาลเนี่ย มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปีนะครับ ซึ่ง ของประเทศต่างๆนะครับ ก็ ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะเพิ่มปีละประมาณสัก ห้าถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยต่อปีนะครับ สมมุตินะครับว่าปีนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับการเจ็บป่วยแต่ละครั้งเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้า บาทอะไรประมาณนี้ แต่ว่าของประเทศไทยเนี่ย ถือว่าอัตราค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเยอะกว่าประเทศอื่นๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ บาง โรงพยาบาลหรือว่าบางหน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตัวค่ารักษาพยาบาลเนี่ย บางหน่วยงานก็เพิ่มสูงขึ้นขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ คราวนี้การเพิ่มขึ้นของค่ารักษาพยาบาลแบบนี้มันจะส่งผลยังไงกับทางในส่วนของตัว ประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับ แน่นอนครับว่า ค่ารักษาพยาบาลเพิ่มสูงขึ้น บริษัทประกันเนี่ยก็จำเป็นจะต้องจ่ายในส่วนของตัวสินไหมเนี่ยเยอะขึ้น คราวนี้พอจ่ายสินไหมเยอะขึ้น ในส่วนของตัวเบี้ยประกันเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าแผนประกันที่บริษัทประกันเนี่ยเขาออกมาเนี่ยเบี้ยประกันเป็นยังไงนะครับ สมมุตินะครับว่าเบี้ยประกันเนี่ยอยู่ในอัตราเท่าเดิมนะครับ ไม่มีการปรับเพิ่มขึ้น แน่นอนครับว่าก็อาจจะส่งผลกับตัวพอร์ตของตัวประกันสุขภาพ ของบริษัทนั้นๆนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับว่าแผนประกันสุขภาพเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเพิ่มเบี้ยประกันนะครับ ซึ่ง บริษัทประกันเนี่ยก็จะต้องปรับเพิ่มเบี้ยเนี่ยทุกๆคนที่ซื้อประกันสุขภาพที่เป็น New Health Standard ครับ ซึ่งในส่วนของตัว Old Health Standard เนี่ยผมก็มีพูดเอาไว้แล้วในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับว่าก็อาจจะมีการปรับเป็นรายบุคคล หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับ ซึ่งถ้าใครยังเป็นแผนประกันสุขภาพแบบเดิมอยู่เนี่ย ก็แนะนำนะครับว่าให้รีบทำเป็น New Health Standard หรือว่าเป็นแผนประกันสุขภาพที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ของตัวประกันสุขภาพแน่นอนครับว่ามีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขหรือว่ามีการปรับเพิ่มเบี้ยนะครับ ซึ่งต้องมาดูนะครับว่าเอ๊ะถ้าจะปรับเพิ่มเบี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูรายละเอียดครับว่าเนี่ยครับคืออัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ย เพราะว่ารัฐบาลก็อุดหนุนในส่วนของตัวค่าพลังงานต่างๆเนาะซึ่งจริงๆแล้วเงินเฟ้อเฉลี่ยของไทยเนี่ยถ้าตามจริงเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยสูงถึง สิบสอง เท่า แน่นอนครับว่าถ้าสูงถึง สิบสอง เท่าเนี่ยภายในระยะเวลาแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ สมมุตินะครับว่าตอนเนี้ยถ้าผ่าตัดไส้ติ่งนะครับค่ารักษาอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน สำหรับค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเอกชน แต่ว่าในอีกประมาณสัก หกถึงเจ็ด ปีข้างหน้าเนี่ยค่ารักษาจาก สองแสน เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสน นะครับ จากอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้น บริษัทประกันจ่ายสินไหมเยอะขึ้น แน่นอนครับว่าจะกระทบกับทางพอร์ตของประกันสุขภาพ แล้วก็เบี้ยประกันก็อาจจะมีการปรับเพิ่มในอนาคต มาดูของต่างประเทศกันบ้างนะครับ รูปแรกนะครับที่ผมให้ดูก็คือจะมีกราฟเปรียบเทียบเนาะว่าของแต่ละประเทศมีการเพิ่มขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้มาดูเป็นตารางเปรียบเทียบของแต่ละประเทศเลยนะครับ ว่าอัตราเงินเฟ้อในส่วนของตัวค่ารักษาพยาบาลของแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นว่าของทางออสเตรเลียเนี่ยตอนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ หน่อยๆเองนะครับ แต่ว่าพอปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยกระโดดเป็นแบบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งถือว่าสูงมากๆครับ ประเทศจีนก็อยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮ่องกงก็เหมือนกันครับ ส่วนของอินเดียครับ โอ้โห อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อินโดนีเซียก็ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย มาเลเซียก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเกาหลีก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากๆนะครับ ส่วนของเวียดนามเนี่ยก็ก้าวกระโดดเลยครับ จากปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็กระโดดเพิ่มมาเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของไทยอยู่ประมาณ แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่เขาเก็บข้อมูลมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ ซึ่งหากสถานการณ์เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ บริษัทประกันแน่นอนครับว่ายังไงก็ต้องมีการปรับเพิ่มเบี้ยประกันแน่ๆ เพราะว่าถ้าเบี้ยประกันอยู่ในอัตราเดิมเนี่ยน่าจะแบกรับภาวะขาดทุนในส่วนของตัวพอร์ตประกันสุขภาพเนี่ย ไม่ได้นะครับ ซึ่งหากพอร์ตประกันสุขภาพตัวนี้ขาดทุนแน่นอนครับ จะส่งผลกระทบ ส่งผลเสียกับลูกค้าที่ซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเยอะกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าพอร์ตขาดทุน สมมุตินะครับว่าพอร์ตขาดทุนแล้วบริษัทประกันเนี่ยไม่ต่อหรือว่าไม่ให้ส่งเบี้ยประกันต่อแล้ว กลายเป็นว่า คนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว ที่ซื้อประกันสุขภาพไว้ไม่สามารถที่จะส่งกับบริษัทเดิมได้ ครั้นจะย้ายไปบริษัทใหม่ก็ไม่สามารถย้ายได้อีก เพราะว่ามีประวัติการเจ็บป่วย ถ้าไปทำแล้วก็อาจจะมีการยกเว้นไม่คุ้มครองบางโรค ที่ป่วยหรือว่า เคย ไปหาหมอไปพบแพทย์มาก่อนนะครับ ซึ่งจะส่งผลเสียมากกว่า เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขที่ทำให้พอร์ตประกันสุขภาพตัวนี้ยังอยู่ได้ก็คือ อาจจะต้องมีการขอปรับเพิ่มเบี้ยประกันสำหรับลูกค้าทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการปรับเพิ่มเบี้ยประกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยอยู่แล้วเนี่ย ตามช่วงอายุนะครับ หลายบริษัทเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มทุกๆห้าปีที่อายุลงท้ายด้วยเลขหนึ่งกับเลขหกอยู่แล้ว แล้วแบบเนี้ยถือว่าเป็นการปรับเพิ่มเบี้ยไหม จะไม่ส่งผลกระทบกับการปรับเพิ่มเบี้ยในอนาคตเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแยกส่วนกัน คือการปรับเพิ่มเบี้ยที่เพิ่มตามอายุ ที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งกับเลขหกเนี่ยทุกๆห้าปีเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นการปรับตามความเสี่ยงที่จะเกิดการเจ็บป่วย คือพออายุเยอะๆเรามีความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยก็จะมีการขอปรับเพิ่มเบี้ยตามความเสี่ยงที่มีโอกาสจะเจ็บป่วยอันนี้เป็นการปรับเพิ่มเบี้ยปกติ แต่ว่าการปรับเพิ่มเบี้ย เพื่อ support ในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยจะเป็นการปรับเพิ่มเบี้ย ทุกๆคนเลยครับคือจะปรับเพิ่มทุกๆช่วงอายุเลยซึ่งในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีการปรับตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ การปรับเพิ่มเบี้ยตามอายุเนี่ยมีอยู่แล้วส่วนการปรับเพิ่มเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อ รองรับอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลที่จะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นอีก step ถัดไปซึ่งคาดว่าจะมีการปรับทุกๆบริษัทแน่นอนครับอันเนี้ยก็จะเป็นข้อควรรู้ที่ลูกค้าประกันสุขภาพทุกท่านเนี่ยควรจะต้องวางแผนเตรียมเอาไว้นะครับแล้วก็ ตัวค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการเพิ่มสูงขึ้นจริงๆนะครับดูสัดส่วนนะครับคือไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ก็มีการเก็บข้อมูลนะครับซึ่งค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นทุกๆปีไม่ว่าจะเป็น วิวัฒนาการทางการแพทย์ค่ารักษาพยาบาลที่มันแบบดีขึ้น การลงทุนการวิจัยค่ายาที่แบบสูงขึ้น หรือว่าในส่วนของตัวเงินเดือนหรือว่าสวัสดิการของบุคลากรนะครับที่มันปรับเพิ่มขึ้นก็ทำให้อัตราค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น แน่นอนครับว่าในส่วนของตัวโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยถ้าเป็นของประเทศไทยเนี่ยเรายังอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ เพราะว่ายังมีสิทธิ์ สามสิบ บาท หรือว่าประกันสังคมที่ support อยู่ แต่จากข่าวหลายๆข่าวนะครับที่เราเคยเห็นกันนะครับ คือหลายๆโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยก็ประสบภาวะขาดทุน มีงบการเงินที่ติดลบนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวประกันสังคมที่อาจจะมีการปรับลดสิทธิประโยชน์ ซึ่งการปรับลดสิทธิประโยชน์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำให้กองทุนประกันสังคมเนี่ยมีกำไรเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมากๆ แล้วเงินที่ส่งไปสมทบที่เป็นเงินส่วนของตัวสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับ มันมีน้อย แล้วคราวนี้มันไม่เพียงพอกับตัวอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาล หรือว่าไม่สามารถที่จะไป support ในส่วนของตัวค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นมากๆได้ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้กองทุนประกันสังคมยังอยู่ได้ให้สามสิบ สี่ สามสิบ บาทยังอยู่ได้ก็คือ เพราะอาจจะมีการปรับลดในส่วนของตัวสิทธิประโยชน์ลง แน่นอนครับว่าจะกระทบกับหลายคนที่ยังเข้าไม่ถึงในส่วนของตัวประกันสุขภาพส่วนบุคคล หรือว่ายังไม่มีงบในการทำประกันสุขภาพส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสวัสดิการของข้าราชการเนี่ยผมก็คาดว่าก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับลดหรือว่าอาจจะลดในส่วนของตัวคนที่จะบรรจุเป็นข้าราชการลดลงนะครับ อาจจะเป็นพนักงานหรือว่าลูกจ้างของรัฐไป ซึ่งจะทำให้ภาระในส่วนของตัวสวัสดิการของข้าราชการเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือว่าจะเป็นผลเสียกับตัวกองทุนนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอาจจะเป็นผลเสียของกับกับคนที่กำลังที่จะสอบบรรจุเข้ารับราชการข้าราชการแหละ แต่ว่าก็จริงๆแนวโน้มมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราจะวางแผนในส่วนของตัวสวัสดิการของเรายังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะวางแผนสวัสดิการของเรายังไงนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็ต้องดูก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวประกันสังคมหรือว่าสี่สามสิบบาทเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นแผนสำรองอาจจะดีกว่านะครับ ถ้าในอนาคตเนี่ยเรามีกำลังทรัพย์หรือว่าเรามีเงินอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าควรจะดูในส่วนของตัวประกันสุขภาพของเราเอาไว้นะครับ ซึ่งก็แนะนำว่าควรจะดูเป็นแบบเหมาจ่ายนี่แหละ เพราะว่า ค่ารักษาพยาบาลที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตเนี่ยสูงมากๆ ถ้าเรายังทำประกันสุขภาพที่จำกัดวงเงินค่ารักษาอยู่เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็อาจจะแบ่งเงินสำรองมาทำประกันสุขภาพเหมาจ่าย อันเนี้ยเป็นประกันสุขภาพติดตัวของเรานะครับ ส่วนสิทธิ์ประกันสังคม ประกันกลุ่ม หรือว่าสิทธิ์สามสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่เป็นแผนสำรองของเรานะครับ นอกเหนือจากประกันสุขภาพของเรานะครับ แล้วก็ถ้าใครยังสุขภาพแข็งแรงอยู่ก็แนะนำให้รีบทำเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบี้ยประกันในอนาคตแน่นอนครับว่ามีโอกาสที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการวางแผนในเรื่องของตัวประกันสุขภาพที่เราควรจะต้องทำไปแล้วเนี่ย แล้วก็เผื่อในส่วนของตัวเบี้ยประกันที่จะเพิ่มสูงขึ้น ตอนอายุเยอะๆแล้ว ก็ควรจะต้องเผื่ออีกก้อนหนึ่งมาเป็นเงินสำหรับวางแผนเผื่อเบี้ยประกันที่อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะต้องมีการวางแผนในส่วนของตัวการลงทุนการจัดสรรเงินในส่วนต่างๆนะครับสำหรับรองรับเอาไว้สำหรับเบี้ยประกันที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็การวางแผนเนี่ยอยากให้วางแผนทั้งครอบครัวเลย คือไม่ใช่วางแผนเฉพาะแค่ตัวเราคนเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราป่วยโอเค เราอาจจะแบบดูแลตัวเองได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคนในครอบครัวป่วย ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีสวัสดิการอะไรเลยเนี่ย เราอาจจะต้องแบ่งเงินสำรองฉุกเฉินของเราเนี่ยไปช่วยเหลือคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ วางแผนของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามีเงินเหลือก็คืออย่าลืมวางแผนเผื่อคนในครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมทบทวนแผนนะครับ ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ กับตัวแทนที่เพื่อนๆทุกคนไว้วางใจนะครับ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลหรือว่าสิทธิประโยชน์ของตัวแผนประกันเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอาจจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็สรุปแบบง่ายๆนะครับ ค่ารักษาพยาบาลจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับ หลีกหนีไม่พ้น เบี้ยประกันก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนนะครับ ประกันสุขภาพก็คือเป็นตั๋วผ่านด่านนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยรักษาพยาบาลได้อย่างเต็มที่นะครับ โดยที่ไม่กระทบกับแผนการเงินของตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะครับ วางแผนตอนแข็งแรง ตอนนี้ถูกกว่านะครับ ซื้อตอนนี้เบี้ยประกันถูกกว่าซื้อในอนาคตนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องสุขภาพ โยนให้กับบริษัทประกันเนี่ยรับความเสี่ยงแทนเราไปเลย แล้วก็แค่จ่ายเบี้ยประกันอย่างเดียวก็พอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถทักเข้ามาได้ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับ Vic Advise นะครับ ที่ปรึกษาประกันชีวิตมืออาชีพนะครับ ก็ฝากคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ